สวัสดีครับนักเรียน ก่อนจะเรียนวิชาดนตรีไทย นะครับ นักเรียนเรามาบำรุงสมองกันหน่อย มาเล่นเกมจับคู่ตัวโน้ต เอ๊ะจับคู่ตัวโน้ตยังไง เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยว่า จะสนุกขนาดไหนนะ ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เข้าสู่เกมเข้าสู่เกมแทนแทนแทน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ภายใต้ไม้อยู่ตรงนี้จะเป็นโน้ต จับคู่อย่างเช่น มอม้าคือโน้ตตัวอะไร โน้ตตัวมีเราก็ต้องเอาหามอม้าไปคู่กับโน้ตตัวมีก็คือมออีมีนั่นแหละ นะเดี๋ยวเราเริ่มเล่นไปพร้อมกับครูก๊อตเลย อ้าวมออีมีทีนี้เราต้องหาตัวมอม้าใช่ไหมนักเรียน โน้ตตัวมีต้องหาตัวมอม้าใช่ไหมเดี๋ยวหาตัวมอม้ากัน ว้ายไม่เจอ เอาใหม่นะดอเด็กโน้ตตัวอะไรเด็กนักเรียนโดใช่ไหมต้องไปหาคำว่าโดนะลูก เอ๊ะครูก๊อตเห็นแล้วอันนี้ ซอโซ่คือโน้ตตัวอะไร ซอนใช่ไหมแน่ ซอโซ่คือซอนเจอแล้ว ไปหาตัวต่อไปกันเลยครับ ฟอฟันฟอฟันคือโน้ตตัวอะไรครับ ฟาใช่ไหมลูกฟาใช่ไหม หาคำว่าฟา วายไม่เจอ เอาใหม่นะ อ้าวมอม้ามออีมี เอ๊โน้ตมอต้องไปหาตัวมอม้าเอ๊ะมอม้าอยู่ไหนเนี่ยมอม้าอยู่ไหน อ้าวถูกด้วย ต่อไปหาโน้ตตัวต่อไป ฟอฟันคือโน้ตตัว ฟาใช่ไหมฟออาฟา โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ดอโอโดต้องไปหาตัวอะไรครับดอเด็กใช่ไหม ว้ายไม่เจอไม่เจอ ทำไมนะ อันนี้ทออีทีต้องไปหาตัวอะไรครับนักเรียนทอทหารใช่ไหมทอทหารใช่ไหม ว่าครูก๊อตยังไม่เจอ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่นะ เอ้าลอลิงลอลิงเมื่อกี้เหมือนครูก๊อตจะเห็นคำว่าลออาลาอยู่นะลอลิงคือ ลอลิงคือตัวลา นะครับนักเรียนไปตัวต่อไปกันเลย ฟอฟันคือฟออาฟาใช่ไหม ไม่ใช่ ดอเด็กดอโอโดดอโอโดเราต้องไปหาตัวดอเด็ก เอ๊ะดอเด็กอยู่ไหนดอเด็กอยู่ไหน มาเจอแล้ว ไปตัวต่อไปกันเลยครับนักเรียน เลรอเอเลเราต้องไปหาตัวอะไรครับ หาตัวอะไรครับนักเรียนรอเรือ อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่ รอเอเลต้องไปหาตัวรอเรือ เย้เจอแล้วเจอแล้ว ครับ ตัวอะไรฟออาฟาฟอฟันต้องไปคู่กับตัวฟา วาย ทำไมนะ นี่ฟออาฟาเมื่อกี้ตัวอะไรต้องคู่กับตัวอะไรฟอฟัน เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ตัวสุดท้าย ทอทหารคือตัวอะไร ทออี ที เย้ชนะแล้ว เป็นไงบ้างครับนักเรียน สนุกกันไหมเอ่ย ถ้านักเรียนอยากเล่นครูก็จะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับนักเรียน เป็นลิงก์สแกน QR code นะครับนักเรียน ตอนนี้เราก็มาไปเรียนท่องโน้ตกันเลยดีกว่า ว่าวันนี้ครูก็จะมีโน้ตอะไรมาให้นักเรียนท่องนะครับ ไปเข้าสู่บทเรียนของเรากันเลยดีกว่าครับ นะครับเป็นไงกันบ้างครับนักเรียน จากครั้งที่แล้วที่นักเรียนได้เรียนโน้ตเพลงลาวครวญ นะครับ ครั้งที่แล้วโน้ตที่ครูก๊อตให้ไปท่องกันได้ไหมเอ่ย และจำได้ไหมว่ามีกี่บรรทัดที่ครูก๊อตท่อง ให้ท่องไปในครั้งที่แล้ว นะครับ นักเรียน วันนี้ครูก๊อตจะมีโน้ตมาเพิ่มให้ แต่ว่าครูก๊อตจะมาทวนของเก่าให้ก่อน นะครับ ก็จะไม่เพิ่มไม่มากไม่มาย ก็จะเพิ่มอีก2บรรทัด ก็คือจบเพลงนั่นแหละ จากครั้งแล้วครูก๊อตให้ไป2บรรทัด วันนี้ครูก๊อตก็จะให้อีก2บรรทัด นะ จบเพลงลาวครวญนะครับแต่เดี๋ยวครูก๊อตจะทวนอันเก่าให้ก่อนนะครับ พร้อมกันหรือยังพร้อมแล้ว ไปทวนพร้อมๆกันเลยครับ แทน เป็นไง โน้ตเดี๋ยวครั้งแรกที่ครูก๊อตให้ไป2บรรทัดเดี๋ยว เราท่อง2บรรทัดนี้ก่อนนะ นักเรียนนะเด็กๆนะครับเดี๋ยวท่องพร้อมกัน นะทวนกันก่อน พร้อมนะ1 2 3 ซอนมีเรโดเรมี ซอนลาโดเรโดมีเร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  ได้ไหมครับนักเรียนอีกรอบหนึ่งนะครับ ซอนมีเรโดเรมี ซอนลาโดเรโดมีเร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  ทุกครั้งที่จบจังหวะต้องจบตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายของห้องเนี่ย ตัวสุดท้ายของห้องนะครับ เดี๋ยวมาดูสองบรรทัด หลังว่ามีโน้ตตัวอะไรบ้างมีตัวซอน แล้วก็ซอน3ตัวก็คือซอน ซอนซอนซอนใช่ไหมครับ ตามด้วย ลา ซอน มี ซอน ลา โดเอาใหม่นะ ไปช้าๆไปช้าๆซอน ซอนซอนซอน ลา ซอน มี ซอน ลา โด ดูบรรทัดสุดท้าย บรรทัดสุดท้ายนะครับตัวเล เล แล้วก็โดสูงนะถ้ามีจุดข้างบนอย่างนี้คือโดสูงนะครับ โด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  แล้วก็ ซอน มี เลโด เล เป็นไงครับไม่ยากเลยไม่ยากเลยโน้ตมันซ้ำไปซ้ำมานะ เอาใหม่นะบรรทัดสุดท้ายนะลูก เล โด โดโดโด ซอน มี เลโด เล ทีนี้เราลองมาใส่จังหวะกันนะครับ ซอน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 ลาซอนมีซอนลาโด เรโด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 ซอนมีเรโดเร เห็นไหม ไม่ยากเลย อีกรอบหนึ่งสองบรรทัดสุดท้ายนะ ซอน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 ลาซอนมีซอนลาโด เรโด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 ซอนมีเรโดเร ทีนี้ตั้งแต่แรกนะ ไปพร้อมๆกันนะนักเรียนดูตามครูก๊อตนะแล้วก็ท่องตามไปด้วยเลยนะครับ ซอนมีเรโดเรมี ซอนลาโดเรโด มีเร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  ซอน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 ลาซอนมีซอนลาโด เรโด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 ซอนมีเรโด เร เป็นไงครับนักเรียนยากไหม ทำฝึกฝนกันบ่อยๆทำบ่อยๆเดี๋ยวจะได้เองนักเรียนเพลงนี้มีทั้งหมด กี่ห้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ห้อง นะครับค่อยๆท่องไปเรื่อยๆเดี๋ยวนักเรียนจะได้เองจะจำได้เองทำแบบนี้บ่อยๆครูก็เชื่อว่านักเรียนจะทำได้ นะครับสำหรับคลิปนี้เพลงลาวครวญก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในคลิปหน้าครูก็จะมีเพลงอะไรมาให้ท่องนั้น ติดตามชมในคลิปต่อไปด้วยนะครับนักเรียนสำหรับวันนี้ครูก๊อตขอลาไปก่อน บ๊ายบายสวัสดีครับ